อุ้ยว่าใช่นะบุ๊ก ยู เอฟ ยู
ใช่เหรอ
กูว่าเปลี่ยนกฎอาจจะ
โอ้เอาอีกแล้วไม่งอมว่ะงอมว่ะ
ถ้าพี่มีครอบครัวพี่จะปล่อยครอบครัวเดินตีนเปล่า
ใครเรียกวะใครเรียก
มาครอบครัวแรกนี้มีรางวัล
ใครเรียกครับเนี่ยใครเรียก
ใครแม่งเรียกวะ
เออ
คนไหนครับคนไหน
แม่งหรอ
คนไหนเรียกคนไหนเอ่ยคนไหนเอ่ย
กำลังใจอะป้า
นะครับเดี๋ยวผมลั่นเลยนะอย่างเงี้ยเสียงผมลั่นเลยนะ ลั่นปัดอะ แต่ผมแบบชอบพูดเสียงเบาผมติดอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่โลกู้อะ
Energy Drink
ก็พรุ่งนี้เพื่อน
ว่า
สองสองหกแปดสองหกแปดขอ Energy Drink หน่อยครับ
พิมพ์ได้
หัวข้ออะไรครับหัวข้อหัวข้อ
วันนี้มีหัวข้ออะไรครับ
ข้ออะไรนะ
ตำรวจไงตำรวจ
อ๋อตำรวจ
ไอ้ลองโดนตีนะวิลลี่ลองโดนตีนะ
อุ้ย
น้ำจิ้มหกอ่ะน้ำจิ้มหก
ดัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
เอาอยู่นิ่งๆก่อน
โอ้ยน้ำจิ้มหก
คืออะไรวะน้ำจิ้มหก
ขอตัวแทนแค่คนสองคนพอแล้วครับ
ไม่ได้ครับผมมา
ไม่ได้ครับมันมาหมดกันแล้วนะเนี่ย
เออแล้วยังไงเนี่ยเรียกมาแล้วมันยังไงเนี่ย
อีฟอยู่มาเนี่ย
เดี๋ยวเทกับผมนะ
เอาแค่ครอบครัวใช่ไหมครับ
ไม่อยู่พี่อีฟจะดูด้วยพี่ไปอยู่
เอาแค่ครอบครัวใช่ไหมครับ
พี่ต้องขอพี่ผมเข้าเลยนะ พี่พี่มานี่
มีอาวุธยังไงเฮียไม่มีก็ไม่ต้องเข้านะไอ้สัตว์
มีมีฉลามกับไม้ไงบอกสาม
เออ
ไหนวะ คนเข้าเหรอครับเอาคนเข้าครอบครัวหน่อยครับ
ตัวไหนเรียก
สักครู่นะครับ
นะครับผม
ตัวไหนมันสั่งให้เรียกวะ
ครอบครัวอะไร
ยี่สิบเอ็ดครับ เวนตี้วันครับ
แสน
ตัวไหนเข้าครับนี่ปะ
นี่ครับใช่ครับ
ไอ้บุ๊ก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 
ว่าไงพี่
ยังไม่เข้า
เอ้า
โชว์บัตร
ยังไม่เข้าเหรอ
ยังครับยังยัง
โอเคครับยังยังไม่เข้านะครับโทษทีครับคุยกัน
กูต้องนั่นกูต้องกูต้องไปดูธุรกิจ
อ๋อโอเค
กับสิบห้า
โอเคโอเคโอเคตามนี้ตามนี้ เดี๋ยววันนี้เข้าวันนี้พี่ ยังไม่เข้าพี่เราติดงานไม่อยู่หลายวัน คนนี้ใครพี่ผมครับพี่ผมพี่ผมเอซเก่าแล้วนะ พี่ใช้ไหมให้เป๊ครับ
ภาคบ่ายไม่ใครบ้างเนี่ยพี่บุ๊ก
อะไรนะ
พี่อยู่ไหมในภาคบ่ายเนี่ยผมไม่มีรถนะผมบอกก่อน
อยู่อยู่แต่พี่โทรก็มาพี่น่าสิบโมงอ่ะวันนี้พี่สัญญาอะไรเงี้ยสิบโมงพี่เอง งั้นนะ ขอชื่อนะครับโบโซตามมาครับโบโซ ชื่อโบโซครับ ไม่แกมันดูเสียงมันมันทำอะไรไม่ได้อ่ะผมเดี๋ยว ซื้อใหม่แม่งให้หมดว่ะ รอก่อนอีกสามสี่วันเนี่ยผมจะปลดปล่อยทุกอย่างอ่ะซื้อแม่งทุกอย่างอ่ะ ได้ตังค์แล้วรวยแล้ว
มีตู้พี่มานี่คอมอน
ตอนแรกผมจะเลิกเล่นแล้วไงผมแบบคิดว่าจะไม่เล่นแล้วก็เลยคิดว่าจะไม่ซื้ออะไร ใช่ใช่ ตอนแรกผมตอนแรกเล่นเล่าผมแบบ จะเล่นขำๆอ่ะเล่นแค่แบบเล่นอะไรไปเรื่อยเล่นเกมไปเรื่อยว่าโลอะไรเงี้ย ผมพี่ผมชวนมาเล่นเงี้ยผมก็มาเล่นกับพี่ผม ก็เลยกลับมาเล่นก็ได้ ไม่ใช่เสียครับจนครับจน จัดสเปคอะไรไม่ดูเลยครับเดี๋ยวค่อยคิดเนี่ยประมาณสี่หมื่นไม่เกินห้าหมื่นอะไรนะพี่
มองกันเป็นคอมพานียังมารับเรื่องดิคนเรื่อง
จริงๆเนี่ย
ไปไหนนะ
พี่แล้วพี่พี่เอาไป
มองกันเป็นคอมพานียังมารับเรื่องดิ
พี่เอาตังค์หนูได้แค่ตอนเดียว
วุ่นวายกันอยู่นะ
เจ้าเจ้าเลยวะ
เลขเลขห้าแปดเจ็ดไงพี่
พี่พี่พี่บรีมันมาอยู่นี่พี่เดี๋ยวดูดูมัน
ปัญญาอ่อน
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
เคยทำให้ผิดหวังจริงๆมาน้องชาย
ปัญญาอ่อน
อันนี้ครูสอนเทรนเนอร์เหรอพี่
เฮียกูหลุดเลยเฮียปีนี้ปีหนึ่งครับที่จริงผมอยู่ปีสองแล้วแต่ผมซิลมาปี
แกนนำเหรอครับอันนี้
ปีที่แล้วมันเดีย
ไม่ใช่เขาเขาเขาจะเด้งให้ดูเนี่ย
ถ้ามึงไม่มาเล่นสิบโมงโอ้อย่าเลยครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่แจ็คเป็นอะไรครับพี่ชายอันนี้
เด้งแบบเป็นเต็บอะเด้งแบบเป็นเต็บแล้วเราเอลพิวอะแล้วสาวๆเอลพิว
สวยสวย
พี่เลิกเหยียบตีนหนูได้ยังเนี่ยพี่
รั่วเลย
พักเลย
นะครับ
ไปเร็วไป
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ใครเป็นคนไอตัวไหนให้ทีซีเรียกผมมาครับไอตัวไหน
โดนโดน
ตำรวจตำรวจ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
พี่ชายสวัสดีครับพี่ชาย
พี่โน่เลยพี่โน่พี่โน่ไม่โอเคนะเนี่ย
เดี๋ยวอาเลกูเล่าอีกเนาะ
โดนปืนคู่นะพูดเงี้ย
คุยตรงไหนเนี่ย
เอาลูกซองตอกหน้าพี่เอ้ย
แม่งคนมันเยอะจังว่ามันทำอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเจ้าเลยวะ
ตึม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 
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่ดูอยู่เดี๋ยวครับ
นี่ไงมีซาวในจิตใจของตัวเอง
ตีไม่ติดเนาะเซ็ง
เดี๋ยวอะ
เฟียวเฟียวพี่เฟียว
เทเทเทสุดเลยพี่เทสุดสุดโอ้เทมาเทมาพี่เอาอีกเอาอีกเอาอีกสวยสวยพี่เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ค่อนข้างจะหนักพี่สมองสมองไปหมดละเบอร์
ไม่มันน้องไม่ได้พูดถึงพี่พี่น้องผมพูด
นะครับผมหมายถึงพี่ชายผมพี่วิลลี่
ใช่วิลลี่นะครับมันเป็นอย่างนี้แหละดูคนดูดูมันอะดูมันทำเหอะนั่นอะเห็นปะมันเหี้ยเว้ยวิลลี่